In my head, I see
ที่3กันนะคะ ก็จะเปิดไฟ test นะคะ แล้วก็ตั้งที่ย่าน AC อันนี้ตั้งย่าน AC นะคะ อันนี้ตั้งย่าน AC นะคะ เห็นไหม อันนี้ตั้งย่านนี้นะ ให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาเปิดไฟ test กัน นะคะ นี่เปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ เปิดไฟ test ไฟ test เนี่ยจะเป็นที่ไฟ test 110นะคะ อันนี้นะคะ นี้ ไฟก็จะติดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรับเป็น220นะคะ เราก็จะมาเช็คกันว่า ไฟมาเท่าไหร่นะคะ นี้ไฟเข้ามา230นะคะ ก็มาดูตัวนี้กันว่า อันนี้231นะคะ อันนี้มันตัดอยู่นะคะ มันไปอยู่ไฟอุ่นนะคะ ไปอยู่ไฟอุ่นนะคะ อันนี้ไฟก็มาอยู่ที่231นะคะ ทีนี้เรามาเช็คตัวนี้ดู231นะคะ231โวลต์นะ อันนี้230นะคะ230นะคะ อันนี้นี่ พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บ ไฟก็จะเดิน ทำงานอันนี้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ทันทีที่ เรากดสวิตช์นะคะ เรากดสวิตช์หุง ตอนนี้ไฟก็มารอ standby ตรงนี้แล้ว ถ้าเรากดสวิตช์หุงตรงนี้ปุ๊บ นะคะ อันนี้ไฟก็มารอ standby ตรงนี้แล้วนะคะ เรากดสวิตช์หุงไฟมันก็จะมาตรงนี้นะคะนะคะ อันนี้น้อยลองกดหุงดูแล้วนะคะ 212 พอน้อยกดหุงปุ๊บ มันก็จะ 211 โวลต์นะคะ เมื่อกี้กดสวิตช์แล้วนะคะ เห็นไหม มาละ 212 โวลต์นะคะ ปล่อยมานี่แล้วนะคะ แล้วก็ ปล่อยมาทางนี้นะคะ แต่ถ้าเอาสวิตช์ออก ไฟก็จะมาแค่นี้นะคะ แต่ว่าไม่ข้ามเทอร์โมสตัทมาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยไม่ขึ้นนะ คะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บ นะคะ ไฟก็จะมาทันทีค่ะ ถ้าเรากดหุงปุ๊บ ตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ พอเรากดหุง ไฟก็จะข้ามจากตรงนี้ มาฝั่งนี้ค่ะ นะคะ โอเค อันนี้คือเช็ค test เสร็จแล้วนะคะ ระบบที่ 3 นะคะ ก็จะมี